<laughs> ดีมากสาวน้อย เธอได้สิ่งที่มากกว่ารางวัลในมือแล้ว มันเหมือนจริงมากใช่ไหมล่ะ
อะไรอะ
<laughs> แน่นอนว่ามันคือของปลอม ที่ฉันเนี่ยเธอไม่มีทางได้เจอของล้ำค่าแบบนั้นหรอก <laughs> คิดหรือว่าฉันจะให้คริสตัลกับเธอง่ายๆขนาดนั้น วางกับดักมันต้องมีเหยื่อล่อสิ
ไม่ ไม่ ไม่
<laughs>
ฮะ
<laughs> นี่สิความสนุกที่แท้จริง ที่นี่เหมาะจะเป็นที่ตายของเธอ <laughs> เริ่มแสดงกันเลย
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ฉันต้องสู้กับมันเหรอ ตายสิ น่าเกลียดกว่าเดิมอีก หาทางโจมตีจุดอ่อนของมัน
อุตส่าห์นึกว่าเธอจะเป็นนักสู้มากกว่านี้ <laughs> ฮ่าฮ่าวิ่งสิกระต่ายน้อย วิ่งวิ่งวิ่ง นี่สิที่เรียกว่าความบันเทิง <laughs>
มันตายแล้วเหรอ ฉันทำได้งั้นเหรอ
ดูสิดู ดูกว่ากระต่ายน้อยตัวอื่นๆเยอะเลย ชักจะน่าเบื่อแล้ว มาเพิ่มความสนุกกันหน่อย
มันยังไม่ตายเหรอ
ยอมรับความตื้อของเธอจริงๆกระต่ายแต่มันเปล่าประโยชน์ เฮ้ย เป็นการต่อสู้ที่ดูจืดชืดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลย อย่าปล่อยให้เธอหนีไปได้ แบบนี้เรียกการแสดงกันเหรอ เลิกเสียเวลาได้แล้ว จัดการซะ ไอ้พวกไร้ประโยชน์เลย ช่างน่าผิดหวังจริงๆ ไม่ว่ายังไง การตายของเธอ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ไปไหนอะ โอ้ โอ้ อะไรข้างล่างเหรอ